괜찮을까?
เป็นจะนายก ชิมอเดี๋ยวอันนี้ก็นาว่าไหม
나와?
เด้
알았어.
เด้
<laughs>
얼었으면 안 나와.
아니 근데 얼었는데 입은 얼었는데 여기는 괜찮을 것 같아.
อันนี้ปกติ
เด้
똑같아 อย่างนั้น น่ะ
아, 얼었으면 죽어. 밑에도 같이 죽는 거야.
แสดงว่านั่นอาซิลานี่แน่เลยนะ
อาซิลินี่อยู่ข้างล่างก็มีนี่ใช่ไหมมี
มีเหรอ อ๋อผสมกันมาเลย
ผสมกันมา
그 가격에 팔 수 있을까?
สามกล้องอ่ะ
똑같아. 그러니까 우리 아마존직하고 똑같은데
ไม้นะครับผมซิลินี่เป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะราคา
포장 되게 열심히 깨끗하게
นะครับแพงนะครับ 80,000
그냥 쓸 때 이렇게
เป็นเงินไทยเท่าไหร่นะ
우리도 이런 식으로 싸면
돌리지 말고.
เป็นเงินไทย
되겠다.
예, 그냥 막
ไม่รู้ตัว นี้
ไม่ใช่อาซิลินี่
돌리지 말고.
어우, 왜 잠깐만.
เป็นเงินไทย
อันนี้ก็มาอันสินี่
왜?
어?
เท่าไหร่
2,000.
ต้นละ 2,000 นะ
아, 아니야, 똑같아. 노빌리스.
ต้นละ 2,000 นะครับตีไว้ต้นละ 2,000 นะครับ
얘는
อาซิลินี่เรา
튀게 해놨네.
ซึ่ง
중국인가?
ไม่พอขายเนาะเราได้สั่งเนื้อเยื่อมาใหม่นะครับผม
เอาเสียนี่ก็แพ็คอีก
ใช่
แบบนึงแต่ว่าตัวเดียวกัน
อ๋อ
ก็ใส่ถุงใส่กระดาษมัน
อันนี้มันต้นใหญ่แล้วไหม
คือเกิดเลยดิสังยิม
와 이거 바로 팔아도 되겠다.
오, 좋다.
อยู่ปตานี่
응? 얘는 뿌리 완전 좋은데?
ว้า
오, 좋아.
สวยนะซัมโมนิมเรานะครับผม
โลกแท้สโมนิม
นี่ซัมโมนิมนะ
เอา
근데 어디 갔어요?
นี่เท่าแก่นะครับลุงเศษเองนะครับใจดีมากนะครับผม
아직.
아, 왜 여기 이렇게 놨지?
นิสัยดีมากเลย
แต่แอซิเลนี่สังยิม
เอออาซิลานี่ซังยิมอยู่ไหน
นะครับ take care ลูกน้องดีมากนะครับผม
สามกอง
요 밑에 있는 것
มันสามกอง
โอ้ยนี่บิเท
같아요.
ฮะ
노빌리스야, 노빌리스.
똑같아요.
ตุ๊กเท
다 꺼내와봐, 다 꺼내와봐.
뭐
แต่ว่าซิลินี่อยู่ข้างล่างนี่แหละ
아,
เยนี่ลูกค้าประจำ
เดี๋ยว
Alocasia.
Alocasia
아 보세요. 이거 Alocasia
야, 이거.
노블리스라고.
อันนี้ของมาใหม่นะครับผม ไม่รู้ว่าตัวไหนบ้างเนาะอันนี้เท่าแก่สั่งมา ไอตัวนั้นยังไม่เสร็จเลยนะครับผม มาโกเดสยังไม่เสร็จนะครับเราก็สั่งตัวนี้มาใหม่อันนี้ Alocasia อีลืมเนี่ยครับนี่
노빌리스.
โรบิลิสนะครับ
โอ้งามสวย
สั่งมาจาก
โอ้สวยช่างยิ้มนี่
อะไรนะสั่งมาจากไหนนะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์ นะครับเป็นไม้ถือว่าปลูกใส่เนื้อ ดินแล้วได้แล้วนะครับผม
ก็ซุ่มเหนียวลงถังล้วนนี่
โอ้ย
ทางกันเลย
이거 분 작아 안 돼.
อันนี้ลง
분, 어,
ชี้มั่วแล้วเนาะ
사 이거?
เนี่ยไซส์นี่เลย
คือกันมัน
เอาใส่ลิ้นมา
ตาตัวนั้นจะเป็นอาชีพนี่
เราต้อง นะครับ
자, 그다음에 또 이거 오픈.
อีก
자, 다시 여기 들어봐.
Alocasia เรามาดูกล่องต่อไปเนาะ
와.
เอาตักเอา
อันนี้นะครับผมห่อในเมืองหนาวเนาะ
สองต้นสองต้น
การห่อนะครับผมก็จะ กล่องปักซื่อชั้นหนึ่งแล้วก็ โฟมอีกชั้นหนึ่งเนาะนะครับเพราะว่าที่เกาหลีหนาวมากนะครับผมเราก็ต้อง save นะครับ save ต้นไม้
โอ้สิเปลดินใส่กับอันฐานลงนั่นแน่ที่ปลูกได้บ่
ที่มอบนู่นแล้วนะในกระถางนั่นน่ะพูดนู่นบิ๊ก
빅 심어.
빅으로 해야 되겠네.
ไอ้ตัวนี้นะ
하얀색으로 해야 되겠네.
그 샘플 어디 갔지 얘네? 샘플 이게 하나 이게 10만 원짜리인데 이거 샘플이 없었네?
ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวกันนี่หว่า
어?
ตัวเดียวกันนะครับ
이거 봐, 이거 잘 봐.
เออนี่นี่นี่
아, 안 좋네.
โอเค
여기 물렀다, 이거.
เอา
위에는, 어머,
เสียได้เนี่ย Alocasia มันเสียง่ายไม่เป็นไรแล้ว
물렀어, 물렀어.
อันนี้ก็ ตัดนะครับตัดเอาแต่ปลูกลำต้นมันนะครับ
ตัวเก่า
ก็
여기, 여기.
ซิเลนี่มาก็ ชั้นล่าง พวก Alocasia นะครับเป็น ไม้ที่ราคาค่อนข้าง ดีนะครับผมที่
ขึ้นมาแล้วตัวนี้
เกาหลีนะครับ
งามเนาะ
งาม
ที่ไทยเราอาจจะแพงเป็นบางตัวเนาะที่เกาหลีนะครับผมราคาดี
งาม
ทุกแทบทุกชนิดนะครับผม วันนี้บรรยากาศนะครับผมในการ
เอ้า
ห่อด้วยสเปนมอสนะครับมาโกเดสเรา มาโกเดส ห่อด้วยสเปนมอสนะครับผมยังไม่เสร็จนะครับ หลายหมื่นต้น ให้ชมบรรยากาศใน mini house นะครับอันนี้เป็น เราจะเลี้ยงนะครับรับเลี้ยงพวกไม้เนื้อเยื่อเล็กๆนะครับผมเลี้ยงเองนะครับแล้วก็ ขยายพันธุ์เอง นะครับทั้งเลี้ยงทั้งขยาย แต่ว่าพวกเนื้อเยื่อเล็กๆนะครับเราก็สั่งมา
โอ้ยมันลวกแล้ว
นะครับสั่งมาแล้วก็มาเป็นแม่พันธุ์แล้วก็แบ่งปันให้
โอ้หนาว
심어 심어 어떻게 심어
กับ
응.
심어 오케이 오케이
ลูกค้า
심어야 돼. 어떻게 해야 돼? 심어야 돼.
심어야 돼.
화이트 분으로 해야 되겠다.
ไม่เป็นไรชีมอ
분, 화이 트.
จะ
크
그다음 또
ไร
네, 사이 즈가.
오 픈.
รากมันไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรตัดแล้วปลูกเลยก็ได้ มันเน่า ทีมงาน
แอปแปดธรรมดา
맞습니다.
선물해네. 이건 또
อันนี้อะไรเนี่ย เอารอดูลุ้นนะครับโอ้โหห่อมาอย่างดีนะครับผมอันนี้จะเป็น กันความหนาวเย็นเนาะ3ชั้น4ชั้นนะครับผมทั้งหมด
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันที่สั่งมาตัวนี้มาหลายแต่
그래, 얘 는 그나 마 좀 낫다.
ขายดีสุด
얘는 뭐
ไกล
금액이
요거는 지금 해 외에서 한 20만 원씩 정도
이 거
ไปนะครับใบรับรองการส่งนะ
팔려요, 해외에 서.
ตัวนี้
ไอตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยช่างยิ้ม
이뻐 이뻐.
นั่นมีอีลืมเหรอ
이름 뭐냐요?
อีลืมเนี่ยช่างยิ้ม
아, Alocasia black 잠깐만.
เนี่ย
แบ็คช่างมัน
지금은 팔지 않잖아.
black อะไร
정팬.
นะครับเกี่ยวกับ black เนี่ยแต่ก็ ค่อนข้างที่จะใช้ได้เหมือนกันเนาะสวย
Infernalis.
อินโฟนาลิเซอร์นะครับผม
Alocasia infernalis.
이게
ซิลนี่
อันนี้ซิลินี่
이거
아, 판이네, 판.
혹십돈, 혹십돈.
60ต้น
혹십.
โอ้ว่าสภาพสวยมากนะครับ
잘라. 판이네, 판.
เจอละ
요 렇게 살살.
ค่อย
혹십돈.
살살. 살살.
그거 말고 사장님은
살살. 살살.
โอ้ย
살살.
แค่ที่จะทำทีละอย่างเนาะนี่เอาไว้ใน
살살, 살살. 살살. 안 돼, 안 돼. 이.
다 좋아하는데 이게 해외에서
응. 어.
พร้อมปลูก
พร้อมปลูกเลย
좋아.
พร้อมใส่กระถางเลย
เดี๋ยวไปผสมดินก่อน
어.
이거는 우리나라에서 알아요?
อันนี้พร้อมปลูกนะครับผมพร้อมจำหน่าย
พร้อมปลูกหมดเลยที่จะใส่ดิน
เนี่ยถือว่าแพงมากนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับกระถางที่ว่าเราขายกัน
ขลาดตัวนี้
칼라 좋아.
นี่ขลาด
칼라 좋다 이거.
ขลา <laughs> ขลา
ได้
하나밖에 없어?
มาเจ๊ ไปโฮมมือแรง
เก็บไปเก็บไปเก็บไปเสียดายของ
เอาไว้ห่อไว้ห่อ
เออไว้ห่อ
เฮ้ยเอาไว้ห่ออีกท่อน้ำเราอะ
เออ
นี่เอาไว้กันท่อน้ำ
여기까지 왔는데 진짜 오늘 엄청
ท่อน้ำเป็นน้ำแข็งหมดเลย
그래요? 먼저
ลายสวยมากนะครับ
근데 이게 좀 종류가 틀리다며요.
근데 그냥 SPP에서
หัวหน้าหวงเก็บไปแล้ว
랜덤으로 할게요.
เราจะพาให้น้องแหม่มพาไปชมว่าอาซิลินี่ราคาเท่าไหร่เนาะ
저기 정리 잘 해 놔요?나 중에 쓰게.
น้องแหม่ม แม่ พาไปชมที่ว่ากระถางที่ขายเนี่ยไป
자꾸 찍지 마.
ไปพาไปดูกระถางที่ว่าขายเนี่ยไปว่าหน้าตา
อะไรอะอาเซลนี่เหรอ
ความใหญ่กันนะซิลินี่พาพี่เพื่อนไปเข้าไปดูหน่อย
되게 좋은데 이것도.
อันนี้สวย
와 어.
สวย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 หรือสวย
สวย
자, 됐어, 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 오케이.
สวย
요.
ร้อนมาอยู่
자, 빨리, 빨리 이거부터.
พอเราได้มานะครับผมพอได้มาแล้วหนุ่มเกษตรก็ นำมาปลูกนะครับปลูก standby นะครับไว้ให้ลูกค้าได้ดูแล้วก็ได้เลือกซื้อนะครับผมอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะตัวอย่างแล้วก็ พวกดินหนุ่มเกษตรใช้เฉพาะดินปลูก Alocasia นะครับผมสูตร ทาง หนุ่มเกษตรเองนะครับผมปรุงดินเอง นะครับปรุงแล้วมันได้ผลดีนะครับผม ถ้าอยาก รู้สูตรนะครับ สูตรหนุ่มเกษตรเองเนาะก็ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวตามชมกัน ส่วนดินปลูก Alocasia นะครับหนุ่มเกษตรก็จะใช้ขนาดนี้เนาะ นะครับ ให้โปร่งนะครับ เพอร์ไลท์เยอะหน่อย แล้วก็ถ้าพี่เพื่อนมีหินภูเขาไฟนะครับ ใส่ใบก้ามปูมีใส่ นะครับ ผมทำยังไงก็ได้นะครับทำให้โปร่งนะครับ ผมพอเวลารดน้ำไปแล้วก็ให้ระบายน้ำได้ดี นะครับ Alocasia ไม่ชอบน้ำเยอะนะครับ ผมไม่ชอบแฉะ นะครับผม
นี่เลยมาคน
ถึงเวลาพักเที่ยงนะครับผมเกษตรก็จะไปกินข้าวก่อน แต่จะพาไปดูนะครับ ก่อนปิดคลิปนี้เนาะเดี๋ยวจะให้น้องแหม่มพาไปดู ตัวอย่างนะครับ ผมน้องซิลินี่เราที่มันราคาแพงเนาะน้องแหม่มพาไปดูหน่อยครับผม พาไปดูนะครับ ผมราคาเนาะชมราคาด้วย นะครับ น่าออนซอนขนาดไหน
อาซิลานี่
อันนี้เพิ่งเปลี่ยนดินไปนะครับ ผม เดี๋ยวให้น้องแหม่มดูว่าราคาเท่าไหร่น้องแหม่มบอกหน่อย
เนี่ยค่ะ
ราคาเงินเกาหลีเท่าไหร่
2,000 บาทบ้านเรา
2,000 บาทบ้านเรา นะครับแพงมาก
แพงมากค่ะ
เห็นไหมครับไม้เศรษฐกิจนะครับผม
2,000 บาท
อันนี้สูตรดินปลูกของหนุ่มเกษตรนะสูตรดินสูตรใหม่นะครับ ผมสูตรคิดค้นเองนะครับ ผมจากประสบการณ์ที่เราทำเนาะเราดูแลนะครับ ผมว่า เขาชอบแบบไหนนะครับ ให้น้องแหม่มเขาได้ปลูกกันนะครับ ผม หนุ่มเกษตรก็คิดค้นสูตรแล้วก็ไปปรุงดินมาให้ น้องๆนะครับเขาได้ปลูกได้ดูแลกันเนาะไม่งั้นมัน เสียหายหมดนะครับ ผมไอ้ส่วนดินในตัวนี้มันไม่ดีน้องแหม่มเอาไหนดินในตัวไหนไม่ดี
นี่ค่ะถ้าดินไม่ดีมันนี่มันจะเป็นแบบละเอียด
เนี่ย Alocasia เขาไม่ชอบนะครับ ผมแฉะมากนะครับ
มันแฉะ แล้วมันก็ตาย
แฉะมาก ตาย นี่ก็คือจะ ปรับเปลี่ยนดินใหม่นะครับ ผม
อันนี้จะเป็นดินเก่าหมดเลย
ดินเก่าหมดเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดินใหม่ให้หมดนะครับ
ค่ะ
ผมโอเคนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ อัปเดตให้ เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ สวนต้นไม้สวนไม้ประดับนะครับ ในเกาหลีใต้นะครับ ผมเดี๋ยวลุงเกษตรขอไปพักเที่ยงนะครับพักเที่ยงแล้วขอไปกินข้าวก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ